มาอีกเปล่ามาอีกว่าคุณผู้ชมจะบอกนะว่าเฮ้ยนี่แหละคุณผู้ชมมาแล้วเอ้ยโอ้ย เจ๊เจ๊เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีประจำไอดีของผมนะครับเนื่องจากไม่ได้ลงคลิปมาเนิ่นนานนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมไปเก็บ scroll มาครับเพื่อที่จะสุ่มให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับมีตามนี้นะครับคุณผู้ชมโดย scroll ที่เราจะมาเปิดในวันนี้เนี่ยเราจะมีหิมโนครับเราจะเปิดได้สองรอบนะครับแล้วก็มี scroll ส้มเนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยสิบแปดใบ scroll ลมมีหนึ่งใบ scroll ธาตุไฟมีหก scroll น้ำมีสอง แสงมืดมีสองใบครับแล้วก็ legend เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูถึงสามใบมีคัมภีร์ที่เรือได้ยี่สิบสองใบครับแล้วก็มีคัมภีร์ก้าวข้ามขีดจำกัดหนึ่งใบครับและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมในวันนี้เรามีปีกครับคุณผู้ชมเรามีปีกถึงสองนะครับถ้าเกิดว่าห้าดาวมาสองตัวเนี่ยคือเราจะได้เลือกถึงสองครั้งเลยนะครับคุณผู้ชมเราจะได้หนึ่งตัวแน่ๆครับที่เป็นห้าดาวในวันนี้จากคัมภีร์ก้าวข้ามขีดจำกัดครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเริ่มไปสุ่มกันเนี่ยเราไปดู monster ใน ไอ ดี ของผมกันดีกว่าว่าแบบเออมีตัวไหนบ้างขาดเยอะขาดน้อยขาดท่าไหนบ้างยังไงครับ monster ธาตุไฟเนี่ยผมก็จะมีประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมยังมีอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ครับยังมีแบบเอ่อที่ผมอยากได้นะน่าจะเป็นแบบริวไฟกับเสือไฟหรือไม่ก็เป็นดูอิดก็ได้ครับหรือจะมาเป็นออราเคิลก็ได้นะครับคุณผู้ชม <laughs> อยากได้อยู่ครับก็จะมีประมาณนี้ครับธาตุไฟธาตุน้ำเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมถ้าถามว่าผมอยากได้ตัวไหนริวน้ำกับป้าน้ำครับสองตัวนี้เลยส่วนในธาตุลมเนี่ยธาตุลมผมก็จะขาดก็กลางๆครับไม่ได้เยอะมากครับคุณผู้ชมถ้าถามว่าอยากได้ตัวไหนเนี่ยก็ น่าจะเป็นม้าลมครับผมอยากได้มานานแล้วครับม้าลมกับดีเคลมครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่า ไอ ดี ผมเนี่ยเป็น ไอ ดี ที่สุ่มไม่ค่อยได้ห้าดาวครับคุณผู้ชมถึงว่าจะเล่นมานานแล้วแล้วก็ชอบได้แต่ตัวซ้ำๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันนี้แหละคุณผู้ชมมันจะได้ตัวไม่ซ้ำที่ได้ใช้งานครับส่วนในเรื่องของแสงมืดเนี่ยเรา ต้องต้องหวังไหม <laughs> สองใบต้องหวังไหมเราได้จะไม่ต้องหวังกันนะครับอ่าแสงมืดที่ผมอยากได้นี่น่าจะเป็น น่าจะมีอยู่แค่จริงๆมันก็เก่งทุกตัวนะแต่ผมก็อยากได้เป็นออราเคิลมืดนะครับน่าจะอยากได้ที่สุดในตอนนี้แล้วครับคุณผู้ชมน้องค่อนข้างที่จะสวยงามครับแล้วก็ถ้ามีนี่น่าจะแบบว่า ไอ ดี ผมน่าจะแบบดูมีบุญบารมีขึ้นครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชมเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมการที่เราจะสุ่มมันสักครั้งหนึ่งเนี่ยครับคุณผู้ชมมันก็มีความรู้สึกที่แบบว่าอยากจะหยุดเวลาตรงนี้ไว้นะครับแบบว่าเหมือนเป็นจุด save ครับก่อนที่เราจะสุ่ม monster นะครับเอาจริง scroll ไอ ดี ผมก็มีค่อนข้างที่จะก็น่าจะไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นนะครับแต่ว่า วันนี้แหละคุณผู้ชมมันจะเป็นวันที่อาจจะเปลี่ยนแปลง ไอ ดี ของผมเลยก็ว่าได้นะครับผมว่าน่าจะเริ่มจากเอ่อเรียกน้ำจิ้มครับเรียกน้ำย่อยครับหิมโนครับเราจะสุ่มได้ทั้งหมดสองรอบครับสาม สอง หนึ่งไปครับ อุ้ยเป็นไงเอาแรกผ่าครับคุณผู้ชม <laughs> นึกนึกว่าจะมาเลยอันนี้ขนาดเรียกเรียกน้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชมยังมีแบบว่าทีเดียวผ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมคิดดูเอาละกันต่อไปมันจะขนาดไหน เดี๋ยวเล่นใหญ่ตอนต้นคลิปเดี๋ยวจะไม่ได้อะไรนะครับตอนปิดคลิปอีกใบครับ เฮ้ยเป็นไง คุณผู้ชมมันเอาว่ะวันนี้มันต้องมาแล้วว่ะ ไม่เป็นไรครับอันนี้คือเดี๋ยวจะผ่าดีทีเนี่ยจะไปแบบได้ห้าดาวเลยครับรอบหน้านี่คือผ่าได้ห้าดาวชัวร์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
Okay.
scroll ธาตุให้หมดก่อนเลยดีกว่า เราจะติ๊ก monster ตัวใหม่ด้วยนะครับผมตอนนี้น้องเหลือเวลาแค่วันกว่าๆคุณผู้ชมก็รีบไปสุ่มกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้น้องตัวใหม่นะครับผมก็อยากได้มารีวิวคุณผู้ชมดูเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่มีครับ นี่แหละเดี๋ยวผมก็จะมาหาในวันนี้แหละต่อเนื่อง scroll ธาตุน้ำครับสองใบครับคุณผู้ชมสาม สอง หนึ่งหลับตาแล้วไปครับเมื่อกี้ก็แตกไปสองทีครับผมฟ้าผ่าไปสองทีก็ยังกริ่มๆอยู่ครับเป็นเรื่องธรรมดาของ summonerswar ครับ โอ้ตอนนี้ scroll ถ้าเราเปิดเล่นไปหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม เราไปต่อกันที่ scroll ส้มกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมหนึ่งร้อยสิบแปดใบเปิดทีละสิบใบกันนะคุณผู้ชม ต้องกด skip ไหมอ่ะ เฮ้ยมาแล้วว่ะมาหรือเปล่าโอ้โหสลัดลม รอบหน้ารอบหน้าคือผ่ามาชัวร์ครับคุณผู้ชม กด skip เลยละกัน สิบใบแรกครับของ scroll ส้มนะครับได้สลัดลมมานะครับยังไม่ได้ตัวที่ต้องการนะครับยังไม่มีห้าดาวเลยนะครับไปต่ออีกสิบใบ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยฟ้าผ่ามาหน่อยไม่มาเลยว่า ฮึบมาแล้วตัวนี้แหละห้าดาวเออลูกเต๋าดาว <laughs> นักพรตเต๋าเฮ้ยนี่แหละคุณผู้ชมมาแล้วเอ้ยโอ้ย เจ๊แกไม่อยากได้เลย <laughs> ไม่อยากได้เลยคุณผู้ชม <laughs> คีเวล่าดำนี่ก็เป็น monster ที่ถ้าผู้เล่นใหม่ได้ไปก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะไปตี golem มังกรค่อนข้างแรงครับแต่ผมไม่อยากได้ไง ผมอยากได้ตัวอื่น แต่ทำไงได้มันเอามาให้แล้ว อยากจะลองให้ได้ห้าดาวแต่ไม่ดีใจครับคุณผู้ชมอ่ะอย่างน้อยครับคุณผู้ชมก็ได้ตัวไม่ซ้ำนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิด scroll ห้าดาวแท้นี่มาอีกแล้วหรือเปล่ามาอีกแล้วหรือเปล่าอ้าวยัง นึกว่าจะมาอีกว่าโทมาอีกก็ได้เราไม่ว่ามาอีกก็ได้เราเหลือเจ็ดสิบแปดใบแล้วครับคุณผู้ชมครับกับ scroll ส้มนะครับไปต่อครับ อุ้ยแล้วมาเลยหรือเปล่ามาเลยหรือเปล่าโอ้โหยังไม่มาครับคุณผู้ชมครับพินไฟครับ ต่อเนื่องครับ scroll ส้มครับมาเร็วมาหน่อยครับมาแล้วว่ะวันนี้พาบ่อยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ ยังไม่มานะครับผมได้สมุไรน้ำนะครับไปต่ออีกสิบใบฮึบ มา มาหน่อยเร็ว มาเร็วฟ้าผ่ามาหน่อยโอ้ยเปิด scroll ทีนึงนี่คือหัวใจจะลงไปอยู่ที่ตาตุ่มนะครับคุณผู้ชมครับมาแล้วว่ะคุณผู้ชมรอบนี้แหละผมว่าต้องมาว่ะอุ้ย เงือกไฟ สามสองหนึ่ง ไม่คุณผู้ชมผมว่าบางทีเราอาจจะต้องแบบว่ากดกดที่เผลอครับคุณผู้ชมครับ ลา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 เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บกดซุบปั๊บปั๊บปั๊บกดซุบปุ๊บ สุ่มที่เผลอครับคุณผู้ชมครับสุ่มที่เผลอฮะมาหรือเปล่าสุ่มที่เผลอแบบนี้ สุ่มที่เผลอแบบนี้สุ่มที่เผลอแบบนี้มาหรือเปล่าครับคุณผู้ชมโอ้โหหมวยล้ม สาวกังฟูไหมล่ะสามสิบแปดใบสุดท้ายครับคุณผู้ชมไป ขออีกผ่าหนึ่งขออีกผ่าหนึ่งไปสิบครั้งเนี่ยมันควรจะผ่าสักรอบเอ๋มาว่ะตอนนี้แหละเฮ้ย ไม่ได้มันไม่ใช่ห้าดาว นี่ผมยังไม่ได้เปิด scroll ไอ้นี่นะก้าวข้ามขีดจำกัดนะคุณผู้ชมผมยังมีโอกาสลุ้นอีกรอบนึงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยครับที่ห้าดาวมาก่อนที่เราจะไปเปิดไอ้ scroll ข้ามขีดจำกัดนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมนะครับไปครับสามสองหนึ่ง มาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็วฟ้าผ่า โอ้ยฟ้าไม่ผ่าเลย มีแต่นอนๆที่ไม่ได้ใช้จะเปิดไปสองใบก่อนนะครับเราจะได้กดสิบครั้งสิบครั้งสองรอบเลยนะครับไอ้ scroll ก้าวข้ามขีดจำกัดเนี่ยคุณผู้ชมสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับมันจะเป็น scroll ที่ถ้าเกิดว่าเราผ่าได้สี่ดาวนี่ครับมันก็จะให้เราเลือกอยู่ดีครับมันจะให้เลือกสามท่านะครับผมมันจะมีสามตัวครับแต่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นตัวตัวไม่ซ้ำนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ห้าดาวเนี่ยมันก็จะให้เลือกสามธาตุเหมือนกันครับสามตัวครับคุณผู้ชมยี่สิบใบนะครับกับ scroll เขียวนะครับสาม สอง หนึ่งกั้นหายใจแล้วกดครับคุณผู้ชมครับ จะคลิปเลยครับ ขอพาหนึ่งขอพาหนึ่งมาแล้วมาแล้วห้าดาวห้าดาวห้าดาว ปัง ไม่ใช่ห้าดาวว่าเห็นปีกมาถึงว่าคิมิล่าโอ้โหคุณผู้ชม เอาตัวไหนดีเอาตัวนี้นะกัน ให้อาหารแมวฮะคุณผู้ชมฮะต้องซื้ออาหารแมวแล้วฮะมาอีกเปล่ามาอีกว่าคุณผู้ชมจะบอกนะว่า โอ้โหไม่ใช่ห้าดาวทำไมมาหลอกกันแบบนี้ฮัลโหล ไม่เป็นไรครับเราเอาบูมมา up skill ได้ครับคุณผู้ชมแต่ถือว่าผ่าดีนะคุณผู้ชมวันนี้ถือว่าผ่าดีนะผ่าโอเคอยู่นะเราไปต่อกันที่สิบใบสุดท้ายครับคุณผู้ชมอยู่กับผมนะครับคุณผู้ชมครับการหายใจแล้วนับสาม สอง หนึ่ง ไปครับ มาหน่อยมาหน่อยฟ้าผ่าหน่อยฟ้าผ่า มาหรือเปล่าคุณผู้ชมแบบนี้มาหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมไม่มาอีกแล้วว่าไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับเราผ่านไปนะครับเราไปต่อกันที่แสงมืดนะครับผมแสงมืดนี่ก็ถ้าคิดเป็นเงินจริงก็น่าจะใบละพันนะครับอ๋อผมลืมบอกคุณผู้ชมนะครับว่า ไอ ดี ผมเนี่ยยังไม่มีห้าดาวแท้เลยสักตัวนะครับผมเล่นมาหลายปีแต่ว่ายังไม่มีห้าดาวแท้เลยสักตัวนะครับแต่ว่ามันจะมาเกิดในวันนี้ครับใบนี้เลย
Okay.
อุตส่าห์พูดทีเผลอแบบกดทีเผลอโอ้โหหอมแสงมีแล้ว ปั้นตันแล้ว กดทีเผลอ <laughs> ไม่ติด แสงไม่มาเลย ผมจะร้องไห้มาแค่แสงก็มีเยอะแล้ว ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับ เราเดินทางมาถึงจุดที่จะเขาเรียกว่าใกล้สุดๆในการเปิด scroll นะครับผม เรามาต่อ legend สองใบสุดท้ายครับ เอาเศษหรือว่าเอา scroll เลยดีคุณผู้ชม เอาเศษก่อนแล้วกัน ไปครับคุณผู้ชมครับ สาม สอง หนึ่ง กดครับ ผมเพิ่งได้เมื่อกี้เอง มันตามมาหลอกมาหลอนผมอีกแล้วอสุรา ผมเพิ่งได้เมื่อกี้เอง เฮ้ยปุ๊บปุ๊บกดที่เผลออืมต้องมาแล้วหรือเปล่าช็อตนี้ครับห้าดาวหรือเปล่า ฮึบเออ กุยลม เฮ้ยปุ๊บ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 กดที่เผลอครับคุณผู้ชมครับกดที่เผลอครับใบสุดท้ายครับ legend ฮึบอ่า บอลน้ำเอาละครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปเลยครับผมเป็น scroll ใบสุดท้ายใน ไอ ดี แล้วนะครับผมก็เป็น scroll ที่ได้ห้าดาวแน่ๆครับคุณผู้ชมครับ อยู่ที่ว่าจะได้ตัวอะไรครับ เราจะมีปีกให้ลุ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ เอาจริงผมอยากได้ไอ้นี่นะคุณผู้ชมผมอยากได้เอ่อ มันก็ต้องฝันกันหน่อยเนาะมันจะเปิดสักทีนึงอยากได้ออร์เคิลน้ำมาตอนนี้ครับผมขอออร์เคิลน้ำแล้วกันฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมกดแล้วก็ไปเปิด scroll กันครับคุณผู้ชม สาม สอง หนึ่ง ตัวอะไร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 ได้ใช้หรือเปล่าตัวอะไรฮึบ อุ้ย mage ได้ mage ลมเอาไม่ใช่ อุ้ยได้ mage น้ำว่ะคุณผู้ชม ผมอยากได้ตัวนี้มากเลยว่า ก็ถือว่าเป็น ตัวชุบใน อาร์ ที เอ ที่ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้นี่ถ้าเกิดผมไม่มีปีกนี่ผมอาจจะได้โพเซดอนอาจจะซ้ำก็ได้นะครับคุณผู้ชม เป็นตัวชุบที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเพื่อนในทีมเราครับทุกตัวเลยครับถ้าเกิดว่าฆ่าศัตรูตายเนี่ยมันจะเก็บลูกแก้วไว้ครับผมฆ่าหนึ่งตัวก็จะชุบเพื่อนได้หนึ่งทีครับคุณผู้ชมก็หมดไปแล้วนะครับ scroll ของผมนะครับก็เกลี้ยงบ้านเลยครับผมเพชรก็เกลี้ยงครับเพราะว่าซื้อ scroll มาสุ่มให้คุณผู้ชมดูหมดแล้วครับวันนี้นะครับสำหรับผมผมว่าได้กำไรไหมอะมันได้สองตัวคุณผู้ชมปกติ rate มันจะอยู่ที่ scroll ส้มมันจะสักสองร้อยใบน่าจะได้สักตัวหนึ่งแต่ว่าวันนี้เรามีแบบร้อยกว่าใบอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบว่า scroll อื่นอีกอะเราได้แม่ตัวหนึ่งเลยคุณผู้ชมแล้วก็มี scroll ห้าดาวแท้เนี่ยเราสุ่มมาได้อีกตัวหนึ่งเลยครับสำหรับผมผมว่ามัน แค่เจียหน้าตาดีอยู่นะครับวันนี้เราก็จะได้น้องคีมาร่านะครับผมที่เราเปิดได้จาก scroll ส้มนะครับผมก็เป็นตัวที่บ้านเด็กใครมีก็ปั้นได้ครับผมหกดาวได้ครับคุณผู้ชมมันค่อนข้างที่จะช่วยผู้เล่นใหม่ได้อยู่นะครับช่วงต้นๆนะครับต่อยโกเลมต่อยมังกรคอขาดหัวหลุดเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดถามว่าผมได้ใช้ไหมหรอผมก็น่าจะไม่ค่อยได้ใช้มั้ง อาร์ ที เอ มันก็มันมีตัวแทนเยอะคุณผู้ชมส่วน mage น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะแจ๋วเลยครับคุณผู้ชมเป็นตัวชุบที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะโหดครับได้ใช้แน่ๆครับตัวนี้ครับก็ดีใจมากๆนะครับที่คุณผู้ชมคอยสนับสนุนกันมาตลอดครับไม่ว่าจะเป็นทางคอมเมนต์หรือว่าทางไลน์นะครับผมหวังว่าคลิปที่ผมทำทุกๆคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะได้รอยยิ้มหรือความบันเทิงกลับไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ เอ่อคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมอัดคลิปเมื่อสักครู่นี้จบไปนะครับผม ผมก็ไปรับในกิจกรรมครับในกล่องจดหมายครับ ผมไปรับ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  scroll มาครับ แล้วผมก็เปิดเล่นๆครับคุณผู้ชม ผมเปิด scroll เก้าปีไปครับ มันมันแจกมาสิบใบครับ ผมก็เลยเปิดเล่นๆไปครับ แล้วผมได้ได้ได้นี่มาคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ผมได้สามตัวนี้มาครับ ซึ่งผมมีซ้ำแล้วสองตัว ซึ่งผมก็คงต้องเลือกสาวขุมนรกครับผม ก็เป็นตัวที่ speed ค่อนข้างที่จะสูงครับ ทำให้เป็นตัวตัด combo ฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีครับ สรุปว่าวันนี้คือเราได้ไปสามตัวนะคุณผู้ชม เยอะนะครับสำหรับผมผมว่าเยอะนะ คิดว่าคลิปจบไปแล้วน่าจะไม่มีอะไรแล้วเปิด scroll เล่นได้มาเฉยเลย ผมไปแล้วครับ ไปจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ